วันนี้เอ๋ยจะเอารถมาติด rack ท้ายไว้ขนมอเตอร์ไซค์ นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วนี่คือติด rack ท้ายมอเตอร์ไซค์หรือว่าที่เรารู้จักกันก็คือ tow bar นั่นเองนะคะ แต่หลาย ๆ คนเนี่ยคงมีข้อสงสัยเยอะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเอ๋ยจะไปคุยกับพี่แชมป์เจ้าของแชมป์ Tow bar นี่แหละค่ะ ว่าการติด rack แบบนี้เนี่ยมันเป็นยังไง พี่แชมป์คะอยากรู้ว่าอย่างแบบ rack บรรทุกมอเตอร์ไซค์แบบนี้เนี่ยมันสามารถติดกับรถยนต์อะไรได้บ้างอะคะพี่
ก็รถยนต์เกือบทุกรุ่นนะครับ ยกเว้นรถเก๋งขนาดเล็กนะครับ ก็จะเป็นรถกระบะ รถ พี พี วี ที่มีคัสซีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรถ เอส ยู วี กับรถเก๋งเนี่ยต้องดูเฉพาะรุ่นครับ เป็นรุ่นที่แข็งแรงถึงจะติดตั้งได้นะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการรับน้ำหนักของช่วงล่างด้วยครับ
พี่แชมป์คะอีกเรื่องหนึ่งที่คนสงสัยเยอะมากคือเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
rack บรรทุกมอเตอร์ไซค์กับข้อกฎหมายมันเป็นอะไรยังไงบ้างอะคะพี่
ต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ หลักๆจะมี สาม ข้อ ส่วนที่หนึ่งคืออันนี้คือเขาเรียกอุปกรณ์ส่วนควบนะครับ ไม่ได้ติดตั้งถาวร สามารถเอาออกได้ ระยะข้อที่หนึ่ง ยื่นไม่เกิน สองเมตรห้าสิบ ซึ่งแหลกของร้านเราเนี่ยยื่นแค่ หนึ่ง เมตร ข้อที่สองคือมีสัญญาณไฟเบรกไฟเลี้ยว อันนี้คือสัญญาณไฟชัดเจน และข้อที่สามคือไม่บังป้ายทะเบียน เราได้ทำการย้ายป้ายมาไว้ที่ตัวแหลก อันนี้ก็คือเวลาเรารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นปุ๊บสัญญาณไฟเห็นชัดเจน ไม่บังป้ายทะเบียน อันนี้คือถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เอาละค่ะ ติดเสร็จแล้วได้เวลา test รถ เอาจริงๆนะนี่คือความฝันของเอ๋ยเลยที่จะมีรถไว้แบกมอเตอร์ไซค์อยากขี่ตอนไหนก็ได้ขี่ แล้วทุกคนว่าทริปแรกเอ๋ยไปไหนดีคะ